สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ คลิปนี้อยู่ที่หน้าเว็บธนาคารออมสินนะครับ จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับผม โดยสินเชื่อสวัสดิการนี้จะเป็นสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ และเพื่อการไถ่ถอนจำนองของสถาบันการเงินอื่น โดยให้วงเงินกู้สูงสุดถึง ห้า ล้านบาทเลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบ ปี มีดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนการกู้สินเชื่อสวัสดิการตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับเพิ่มนะครับ สลากดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาท สำหรับวงเงินกู้ทุก หนึ่งแสน บาทนะครับ เข้าแอป MyMo เลย เศษของแสนไม่นับนะครับ โดยจะได้รับสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงของสมนาคุณนะครับ ที่มีมูลค่าเท่ากันโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผม มาดูหมายเหตุข้างล่างตรงนี้นะครับ อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ก็คือข้อที่หนึ่ง ปัจจุบันดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ เท่ากับ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ วงเล็บตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สอง คุณสมบัติเงื่อนไขนะครับ ผู้กู้ต้องเป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ และองค์กรมหาชน สังกัดหน่วยงานที่มีข้อตกลงกับธนาคารเท่านั้นนะครับผม สาม เงื่อนไขการได้รับอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ก็คือสมัครผลิตภัณฑ์และบริการของธนาคารได้แก่เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเครดิต สินเชื่อบัตรกดเงินสด บริการไมโม่ ทั้งนี้หากลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์บริการตามที่กำหนดอยู่แล้ว สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวได้โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ กรณีประสงค์จะทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับ ก็คือต้องสมัครผลิตภัณฑ์บริการของธนาคารอย่างน้อย สอง ประเภท หรือสมัครผลิตภัณฑ์บริการของธนาคารอย่างน้อย สาม ประเภทนะครับ กรณีไม่ประสงค์จะทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ สมัครผลิตภัณฑ์หรือบริการของธนาคารอย่างน้อย สอง ประเภท สี่ รายการส่งเสริมการขายนี้นะครับ ไม่สามารถใช้ร่วมกับรายการส่งเสริมการขายอื่นๆของธนาคารได้ โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาสินเชื่อแต่ละรายนะครับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด และเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สามารถยื่นคำขอขอกู้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ และจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการนะครับ ตามที่กำหนดก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมใครอยากสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลสินเชื่อสวัสดิการนี้เพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ของธนาคารออมสินได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นข่าวฝากเกี่ยวกับสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับผม ใครต้องการกู้ก็ติดต่อกับทางธนาคารได้เลย วันนี้ TaokaeYAI ก็นำข่าวมาฝากกันเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ